ขอเจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นครศรีธรรมราช และ คุณโยมอุดม ตลอดทั้ง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่าน ที่มาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้ ก็ถือว่า เป็นการมาร่วมกันสร้างความดี เขาเรียกว่าบุญอีกแบบหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องของบุญกุศล คำว่าบุญแปลว่าความดี บุญแปลว่าความสุข บุญ แปลว่าเป็นเครื่องชำระใจของเรา ชำระความตระหนี่ เห็นความเห็นแก่ตัว ก็พูดว่าเป็นการมาเสียสละ การเสียสละออกคือบุญ หรือความดี ประการต่อมาคำว่ากุศล มาจากคำว่ากุศละหรือกุศโลบาย มาจากคำว่ากุศลธรรมา แปลว่าปัญญา ในการกระทำสิ่งใดก็ตาม เรากระทำด้วยปัญญา พระเจ้าท่านเรียกว่า ให้ใช้ปัญญาในการที่จะทำสิ่งใด ลงไป ท่านเลยใช้คำว่าโยนิโสมนสิการ พิจารณาใคร่ครวญเสียก่อน แล้วจึงทำลงไป เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย มีหลายต่อหลายคนที่ถามว่า ทำบุญอะไรจึงจะได้บุญ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนทั้งหลับและตื่น อันนี้ก็เป็นคำถามที่ถามกันมา ทุกยุคทุกสมัย ไม่เฉพาะในยุคในสมัยนี้ ยิ่งสมัยก่อนๆก็ถามกันมาก สมัยก่อนอาตมาพาปลูกป่าและบวชป่า ญาติโยมก็ถามว่าทำทำไม อืม อันนี้แหละโยม อาตมามาทำบุญ ทำบุญ ได้ทั้งหลับและตื่น ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ได้ตลอดเวลาบุญ ฉะนั้นถามว่าสิ่งเหล่านี้ใครพูดไว้ใครกล่าวไว้ สิ่งเหล่านี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ในวนโรปสูตร นวโรปสูตรเป็นสูตรที่ เทวดาสงสัย นะ ไม่ใช่โยมไม่ใช่คนสงสัยนะ แต่เทวดาสงสัยเนี่ย แสดงว่าปัญหาคำว่าบุญเนี่ย เทวดาก็มีความติดใจ อยากจะรู้อยากจะทราบว่า ทำบุญอะไรเอ่ย จึงจะได้บุญทั้งกลางวันและทั้งกลางคืน ได้บุญทั้งหลับและตื่น ได้บุญตลอดเวลา ก็มีคำตอบว่า สมัยหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่พระเชตวันมหาวิหาร มีเทวดาไปถามปัญหาแก่พระพุทธองค์ว่า อะไรเอ่ย ที่ทำบุญแล้ว ได้บุญทั้งกลางวันและกลางคืน ทำแล้วได้บุญทั้งหลับและตื่น ทำแล้วได้บุญอันสมบูรณ์ไพบูลย์ที่สุดตลอดเวลา นี่แหละญาติโยมเป็นคำถาม ที่ถามโดยเทวดาแท้ๆ พระเจ้าจึงมาตรัสไว้ในวนโรปสูตร ในพระไตรปิฎก เล่มที่สิบห้าสัทธารวรรค ที่ตรัสว่า ดูก่อนเหล่าเทวดาทั้งหลาย บุญที่ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนบุคคลผู้ได้ชื่อว่าบุญ ที่ได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนคือบุคคลผู้ปลูกป่า ปลูกดอกไม้ ปลูกต้นไม้ที่ให้ผล ปลูกป่าให้ร่มเงา นี้ชื่อว่าบุญ ได้ตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน และบุคคลทั้งหลาย เมื่อปลูกป่า บุคคลทั้งหลายบุคคลที่ ขุดน้ำบ่อน้ำ ก่อศาลา ตลอดทั้ง การรักษาความสะอาด กุฏิวิหารเหล่านี้ ท่านว่าเป็นบุญ ทำขุดน้ำให้คนได้กินได้ดื่มได้ใช้ ปลูกดอกไม้ให้คนได้ชื่นชม ปลูกต้นไม้ให้คนได้อยู่ในร่มเงา ไม่ใช่เฉพาะคนได้อยู่อย่างเดียว เราเทวดาเทวลุกขาเทวดา ก็ได้อยู่ได้อาศัย นั่นจึงเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ และได้สร้างศาลา คำว่าศาลาก็เรียกบรรณศาลา ไว้ในป่าไว้ในขณะที่คนเดินทางได้พัก มีน้ำไว้คนได้ลงอาบ ได้ใช้ได้ดื่มกิน ชำระร่างกายอย่าว่าแต่คนเลย แม้เหล่าสัตว์ ทั้งหลาย นกต่างๆสัตว์ต่างๆก็ได้มาดื่มมากินมาใช้ และก็ได้มาอาบ และอย่างนั้นก็ไม่พอคนทั้งหลายก็ได้รับความเย็น จากน้ำต้นไม้ก็ได้รับความเย็นจากน้ำ ดังนั้นป่า ที่จะทำให้เกิดป่าได้เรียกว่าต้องการปลูก ทุกวันนี้ป่าของเราเริ่มถูกทำลาย อาตมาอยากจะเสนอว่าอย่าแม้ว่าป่าถูกทำลายก็ตามเขา ภูเขาแหล่งน้ำลำธาร เราควรที่จะรักษาปลูกไว้ จากเล็กให้มันโตขึ้น นั่นแหละ เราจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ได้บุญ ทั้งกลางวันและกลางคืน ทั้งหลับและตื่น นะ สร้างน้ำบ่อก่อศาลา ให้คนได้ดื่มได้ใช้ได้อาบ ศาลาให้คนเป็นที่พึ่งพิกพึ่งอาศัย เวลาเดินทางฝนตกแดดออกก็ได้ไปหลบร่มเงา อาศัยของการดำรงชีวิตอยู่อย่างเนี้ย แม้ระยะสั้นก็ตาม ก็ถือว่าบุคคลที่เข้าไปอาศัยแล้วเกิดความเย็น พ้นอันตรายจากฝนตก จากแดดเผา ก็ถือว่าเขาเหล่านั้นก็มีจิตใจที่เยือกเย็นลง ทำให้เกิดบุญเรียกว่าบุญได้ตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกท่านจึงว่าเป็นบุญด้วยไพบูลย์ เทวดาถามพระเจ้าพระเจ้าก็ตอบ เคืองพระยาพึงตัดอย่างนี้ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายทุกท่าน ที่มาปลูกป่าวันนี้ ก็ถือว่าโยมได้มาทำบุญ และบุญที่โยมกระทำแล้ว ได้บุญทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ได้บุญทั้งหลับและตื่นและได้บุญอันไพบูลย์ ถ้าจะให้ไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป โยมต้องมีขุดแหล่งน้ำด้วย ขุดแหล่งน้ำรักษาภูเขา รักษาภูเขาและรักษาลำธารน้ำ ให้มันไหลไปอย่างสะดวกสบาย เมื่อน้ำมีการเคลื่อนไหว น้ำมันไหลจากที่สูงไปที่ต่ำ มันจะเกิดออกซิเจนเกิดขึ้น ทำให้อากาศมันโฟ อากาศโฟอากาศก็จะถ่ายเท เมื่ออากาศถ่ายเทมนุษย์และสัตว์ ก็จะอยู่ในบรรยากาศที่ร่มเย็น เมื่อบรรยากาศที่ร่มเย็นใจคนก็จะเย็นไปด้วย ป่ามันก็เย็น สัตว์ก็เย็นไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน นั่นแหละจึงเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ และขณะเดียวกัน ถ้าเราปลูกป่าแล้วอย่าทิ้งป่า พึงรักษาป่า พึงรักษาป่ารักษาต้นไม้ที่เราปลูกไว้ จะเป็นไม้ยืนต้นมีอายุมากมายก็ตามเป็นไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับก็ตาม เราพึงรักษาให้เกิดความสวยงาม เกิดความสวยงามแล้วเรามาดูใครมาดูก็เพลิดเพลิน นกหนู แมลงต่างๆ ตลอดทั้งหมู่แมลงผึ้ง ต่างๆก็จะมาดมดอมเอาน้ำหวานจากดอกไม้ใบไม้ยอดไม้ เลี้ยงชีวิตเขา ฉะนั้นจึงว่าเลี้ยงชีวิตได้ตลอดทั้งมนุษย์และสัตว์ ญาติโยมที่มาปลูกป่าวันนี้โดยมีคุณโยมอุดม เป็นผู้ที่ ริเริ่ม เขาเรียกว่ายุแย่ ให้ญาติโยมท่านได้สร้างบุญสร้างความดี ได้มาปลูกป่าด้วยกัน อาตมาก็อยากเน้นว่าปลูกป่าแล้วรักษาป่าด้วย รักษาป่าแล้ว สร้างบ่อน้ำ สร้างไส้ไก่เหมือนรัชกาลที่เก้าว่าให้ทำโคกหนองนา เมื่อมีน้ำจากที่สูงไหลสู่ที่ต่ำ น้ำที่มีบ่อก็มีการถ่ายเท อากาศ อากาศโอโซนต่างๆก็จะ ปรับเปลี่ยนกันปรับปรุงทำให้ป่านี้ร่มเย็นทำให้ป่านี้ชุ่มชื่น คนที่เข้ามาในป่า ก็จะได้ประโยชน์ จากสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นในป่า เรียกว่าเรามาสร้างซุปเปอร์มาร์เก็ตของโลกก็ว่าได้ ป่านี้เป็นแหล่งซุปเปอร์มาร์เก็ต ใครอยากจะได้อะไรปลูกแล้ว อยากจะได้มะม่วงก็มาเก็บมะม่วง อยากได้ทุเรียนก็มาเก็บทุเรียนไปนะอยากได้ลิ้นจี่อยากได้ลำไยอยากได้เงาะ ปากใต้ของเรานี่ปลูกดีด้วย ให้ผลดีด้วยเราก็ปลูกแล้วถึงเวลาไม่ต้องไปซื้อใครก็มา จ่ายซุปเปอร์มาร์เก็ตตรงเนี้ย โดยเราทั้งหมดทุกคนเป็นเจ้าของ เราที่มาปลูกทั้งหมดเป็นหุ้นส่วน เป็นหุ้นส่วนกัน นะเมื่อเราเป็นหุ้นส่วนกันก็มาช่วยกันดูแลรักษา ถึงเวลาให้ผลก็มาเก็บกัน ไปใช้ประโยชน์ได้ บางครั้งบางทีอยู่พื้นดิน ก็เกิด พวกสมุนไพรขึ้นมา เป็น ระบบนิเวศวิทยาชนิดหนึ่ง และต่อมาก็เรียกว่ามีเห็ด ออกมาก็ได้กินเห็ดได้ใช้เห็ดเป็นประโยชน์มีหน่อไม้ก็ได้ใช้หน่อไม้เป็นประโยชน์มีผลไม้ก็ได้ใช้ผลไม้เป็นประโยชน์อันนี้แหละเรียกว่า ปลูกป่าได้บุญ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนทั้งหลับและตื่นด้วยความไพบูลย์ดังนั้น ท่านทั้งหลาย จงมีความภาคภูมิใจ และ สร้างความมั่นคง ให้เกิดให้เกิดขึ้นกับผืนแผ่นดินป่า ที่เราปลูกนี้อย่าลืมนะโยมนะ ปลูกป่ารักษาภูเขา สร้างแหล่งน้ำ ให้มีลำธารไหล ไปจนสุดสาย แล้วนั่นแหละเราจะได้ชีวิตใหม่ เป็นชีวิตเก่าแต่ได้กลับคืนมาใหม่เรียกว่าพลิกผืนชีวิต ของเราให้เข้มแข็งเป็นแหล่ง รวม พืชพันธุ์ธัญญาหารแหล่งอาหารของโลกเรียกว่า เป็นแหล่ง ที่ก่อกำเนิดเกิดอาหารให้แก่คนทั้งหลาย ในท้องถิ่นเราได้กินได้ใช้ เพื่อแบ่งปันแบ่งเบา การทางเศรษฐกิจของเราที่ไม่เหมาะที่ไม่ดีในขณะนี้ ยังไงเมื่อเราปลูกป่า ป่าต้องมีของกิน มีผักต่างๆ บ้านเรามีผักเหลือง นะ มีมันปู มีหลายหลายชนิดนะโยม ก็ปลูกกันเข้าไปด้วย อย่าปล่อยให้มันว่างเปล่าเมื่อมีที่แล้ว เมื่อปลูกแล้วก็ช่วยกันดูแลรักษา ดูแลรักษาแล้วก็ช่วยกันมา ดูแลเอาผลประโยชน์ไปใช้ท่านเรียกว่า อานิสงส์ได้อย่างเดียว ไม่มีขาดทุน โยมมาออกกำลัง โยมก็ได้กำลัง โยมมาออกแรง โยมก็ได้แรง โยมมาออกน้ำใจ โยมก็ได้น้ำใจ ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนา กับญาติโยมทั้งหลายทุกท่าน ที่ มีพลัง และมารวมพลังกัน เรียกว่าสามัคคีปลูกป่า เรียกว่าสามัคคีสร้างบ้านสร้างเมือง สร้างอากาศให้แก่ คนทั้งหลายในท้องถิ่นของเรา ถ้าเราสร้างได้มาก เราก็จะได้ บรรยากาศที่ดีมากขึ้น ได้พื้นที่รักษาป่ามากขึ้น ได้ลมหายใจได้ออกซิเจนอันบริสุทธิ์เรียกว่าโอโซน มากขึ้น ฉะนั้น จึงเรียกว่าเป็นการ ทำประโยชน์ ให้สูงสุดในแผ่นดิน เรียกว่านี้ คือการ ตอบแทนคุณแผ่นดิน ตอบแทนคุณท้องถิ่น เราเกิดมาอายุปูนนี้แล้วญาติโยม เราน้อมนึกไปตั้งแต่อดีตที่เราเป็นเด็กเล็ก เราวิ่งเล่นในลำธาร กระโดดน้ำในลำธาร วิ่งเล่นในป่าในสวน ด้วยความสนุกเพลิดเพลิน ฝนตกก็อาบน้ำฝนทุกวันนี้ ไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้ เพราะอะไร เพราะ ชั้นบรรยากาศโอโซนของเราถูกทำลาย ถูกทำลายเพราะใคร เพราะคนเหล่านี้แหละ ตัดต้นไม้ทำลายป่าเผาทุกอย่าง เรียกว่าเผาก็คือเผาตัวเองทำลายตนเอง ให้ชีวิตให้อายุสั้นลง เมื่อเราทำอย่างนั้นก็ทำมันก็ย้อนกลับเป็นเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์กลับมาทำลายเรา เป็นโรคระบบภูมิแพ้บ้าง ภูมิคุ้มกันทั้งหลายบกพร่องบ้าง เป็นมลพิษอากาศเกิดขึ้น นะ เกิดเป็นโรคผิวหนังเพราะอะไร เพราะโอโซนถูกทำลาย แดดออกมามันก็ทะลุทะลวงลงมา ไม่ผ่านขั้นโอโซน เด็กทั้งหลายเราทั้งหลายจึงมีร่างกายอ่อนแอกว่าเดิม ฉะนั้นสิ่งสำคัญ อย่าลืม และก็อย่าลืมช่วยกันปลูกแล้ว ช่วยกันดูแลรักษา อาตมาเห็น ต่างประเทศที่ไปมีโอกาสได้ไปต่างประเทศ เห็นน้ำในประเทศของเขา อยู่ที่ใกล้ที่ไกลในเมืองนอกเมืองสะอาดบริสุทธิ์ มองเห็นปลาที่แหวกว่ายมองเห็นดินมองเห็นแพลงก์ตอน ที่อยู่ในแม่น้ำ บริสุทธิ์เอาน้ำนั้นมาดื่มมากินมาใช้ ดูแลน้ำด้วยกันช่วยกันดูแลน้ำสัตว์น้ำก็อยู่ด้วยความสุข เห็นแล้วนึกถึงบ้านเราเอ เรามีลำธารมีแม่น้ำมากมาย ทำไมไม่สามารถรักษาน้ำนั้นได้ แต่ทำไมต่างประเทศ เช่นในยุโรปในอเมริกา ทำไมน้ำเขาสะอาดบริสุทธิ์ เอามาใกล้ๆเรา อินในแถบประเทศญี่ปุ่นเกาหลี น้ำใสเห็นโขดหินเห็นเห็นปลาแบกว่ายไปตลอด เห็นแล้วมีความชุ่มฉ่ำใจ เห็นแล้วใจก็ใสสะอาดบริสุทธิ์เหมือนน้ำ นึกถึงบ้านเราประเทศเล็กนิดเดียว แต่ไม่สามารถจะรักษาน้ำ รักษาป่ารักษาต้นไม้ใหญ่ๆได้ ต้นไม้ของเขาสองร้อยสามร้อยปี เออก็ยังอยู่ เป็น สมบัติของชาติของแผ่นดินได้แต่ของเราเนี่ยต้นไม้ไม่กี่ปีก็ถูกทลายไปฉะนั้นอย่าลืมคำว่าปลูกแล้วช่วยกันดูแล ช่วยกันรักษา เพื่อเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินให้แก่พวกเราทั้งหลาย ทุกท่านวันนี้ อาตมาก็ขออนุโมทนา กับโยมที่มาร่วมพลังสามัคคี โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด มาเป็นประธานในการปลูก โยมอุดมเป็นผู้ประสานงานวิ่งเต้นทำโครงการนี้ก็ตลอดทั้งญาติโยมทุกท่าน จงเป็นผู้มีกำลังกายกำลังใจกำลังสติกำลังปัญญากำลังทรัพย์ อย่าได้คำว่าไม่มีอย่าเกิดขึ้นแก่ญาติโยมทุกคน นั้นขออนุโมทนาด้วยโยมทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละ ปฏิภาณสารสมบัติทุกคนทุกท่าน จะนึกจะคิดจะปรารถนาสิ่งใดแล้ว การกระทำนั้นไม่ขัดต่อตัวบทกฎหมายบ้านเมือง ไม่ขัดต่อประเพณีศีลธรรมดี ขอความปรารถนาและการกระทำของโยมนั้นๆ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่าน จงทุกประการเทอญ